สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับช่องไม่มีสาระเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ ไอดีเอฟซี นะครับผม FC บอกว่าให้ผมมารีวิวแบบมันๆให้หน่อยรีวิวแบบไม่ต้องกลัวแรงตก ไม่ต้องกลัวอะไรเลย ยิงให้มันๆเลยได้ครับผมจัดไป วันนี้ก็จะมี 2 คลิปนะครับ คลิปวันนี้แล้วก็คลิปพรุ่งนี้นะคลิปพรุ่งนี้จะเป็นแนวรวมคลิปแนวฮาแนวตลกแนวเกรียนให้นะครับผมของ ID นี้นะแต่วันนี้ผมจะลง 1-4 ใส่ก่อน แต่ทุกตาที่ผมเล่นผมเล่น 1-4 ตลอดเลยนะครับผม เมื่อกี้ผมเห็น 1 ตัวมันลงข้างบนเนี่ยแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหน โอ้มันเจอแล้ว โอ้หัวแตกนะหัวแตก ไม่ตายนะไม่ตาย โอเคยิงต่อให้มันรู้ว่าผมอยู่นะ จะได้แบบเรียกพวกมาที่บีมาสกิอะไรเงี้ยมาถล่มผม พูดเล่นนะฮะ โอเค ไปต่อ มาฟาร์มของนะฮะ บนป้อมก็ไม่มีคน โอเคกะว่าจะดูคนสักหน่อย โอเค ขึ้นมาปิโตรเลียมอีกรอบนึงนะ เพราะว่าผมยังไม่ได้ฟาร์มนะ แล้วก็ไอตัวที่วิ่งหนีเมื่อกี้มันก็ไม่ได้ฟาร์มเลยด้วย รู้สึกว่ามันน่าจะลงข้างบนปิโตรเลียมนั่นแหละ แล้วมันก็เพิ่งโดดลงมา หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ โอเค ตอนนี้ก็มาคาตูติว่าแล้วนะ ยังไม่เจอคนเลยนะ โอ้โห0 kill อยู่เลยเหลือ40 คนละ อ๋อ MP40 นะ โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอคนเจอคน โอ้ไม่ตายไม่ตาย ไอ้วะ เอาแล้วผมเอาปิดมันทำไมอ่ะ เอาขังมันเฉยเลย อะไรครับเนี่ย <laughs> ระเบิด <laughs> จงเอาความเจ็บปวดไปซะ เอาเรียบร้อย เอาเรียบร้อย โอ้โห โคโน่ หรือจะสู้ระเบิดน้ำแข็งอะ เรียบร้อยครับผมแตกนะ โอ้ยของเพียบเลย โอ้โห โอ้โห AK ลูกซอง ซองยาว โอ้โห บอกเลยเซ็ตผมเลยอะ โอเค ผมไปต่อนะ อุ้ยอุ้ย airdrop เหรอ airdrop ข้างหลัง airdrop เหรออุ้ยคนอุ้ยโอ้โห โอ้โห เรียบร้อยนะ เรียบร้อย ตัวเก่าไว้เนี่ย ใช่ตัวเก่าไหมเนี่ย อะไรอ่ะ นี่แน่ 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 เฮ้ย ข้อดีของการเปิดภาพสูงสุดนะครับผมเห็นเงาของลมที่โดดลงมานะ มันทำให้รู้ว่ามีคนโดดลงมาอะไรครับเนี่ย อะไรอุ้ยเจอคนเจอคน แตก โอ้โห อัดตัวโน้นหนึ่งนะบอกเลย เรียบร้อยอีกหนึ่งนะครับผม ก็ ไอดีเอฟซี ก็จะมีมังกรเวล5นะครับ AK มังกรนี้เวล5นะครับ แล้วก็มี MP Cobra เวล3แล้วก็มี อุ้ยอุ้ยคน พูดยังไม่จบเลยเนี่ย โอเค รอมันเจาะ ice wall ไปก่อน โอเค เพราะผมจะมาเอา ice wall ตรงนี้นะ เพราะว่ามันมีโดรนมา drop ของนะ มาเก็บ ice wall ก่อน โอเค ice wall 16 ลูกแล้วนะ ไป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  ผมจะวิ่งไปข้างหลังนี้นะ โอเค มีข้างบนนะครับผมข้างบน มันน่าจะยังไม่รู้นะว่าผมอยู่ตรงไหน เฮ้ยมีการยิงล่อด้วย แตกไปดิอะไรครับเนี่ยแตกนะครับผม เรียบร้อยนะครับผม มีการยิงหลอกล่อเพื่อแบบเบ่งเบนความสนใจใส่ผมด้วยโอ้โหของเต็มเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหเต็มเลยเต็มเลย มันยิงกับอีกตี้หนึ่งอยู่นะครับผมโชคดีนะครับถ้ามันเล็งผมคนเดียวผมน่าจะล้มเลยอ่ะ โอ้โหเต็มเลยท่านผู้ชม เอาไงดีเอาไงดี โอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว อู้ แตกหนึ่งนะแตกหนึ่ง อุ้ยวิ่งวิ่งลงมาอีกหนึ่งมันจะเข้า มา อู้ แตกหนึ่งนะครับผม มีไหนมีไหนมีไหน มีไหนเฮ้ยมีเสียงรถมีเสียงรถมา ลูกซองลูกซอง ล้มสองนะล้มสองล้มสอง แตกสองนะแตกสองนะมีอีกนะมีอีกนะ ล้มนะครับผม โอเคแตกนะครับ9คิวละมีตัวหนึ่งนะครับมันขับรถลงมาแล้ว มันเข้าไปชุบเพื่อนนะผมยิงมันไม่ยิงไม่ทันนะครับผมตั้งไอ้วอลเก็บของก่อน โอเคนะ อู้ โอเคโอเคของค่อนข้างที่จะเยอะนะ โอเคผมรอมันก่อนผมรอมันก่อน มาสิออกมาสิ ไม่ออกมานะครับมันไม่ออกมา โอเคผมเก็บของก่อนนะโอ้โหไอวอลเต็มเลย เก็บให้หมดนะครับผม โอเคไอซ์วอล28ลูกนะครับผมอะไรครับเนี่ย ไปกันไปกัน โอ้ยมันก็ยิงมาจังเลยอะไรครับเนี่ย โอเคศพนี้ก็ของเยอะแต่น่าจะไอวอลหมดก็ว่าทำไมมันไม่ตอบโต้ผม ไอวอลมันหมดนี่เอง โอเคโอเค ขึ้นมาเช็ค มาอยู่ตรงนี้ก่อนนะผมรอดักยิงไอตัวอุ้ยมี ข้างบนข้างบนข้างบนผมเอาเลยนะผมเอาเลยนะ ผมเอาเลย โอ้โหไม่ตายวะไอวอล ผมรอดักยิงไอตัวที่ดักยิงผมเมื่อกี้ ไม่รู้มันวิ่งไปไหนละ ผมไม่แน่ใจนะ อยู่หลังนี่เหรอ อยู่ตรงไหนอะผมไม่รู้เลยนะครับผมว่ามันอยู่ไหน มีไหนมีไหนโอ้มีคนกดไลค์ผมด้วย เอาผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว อ๋อ โอ้โหโอ้ไม่โดนเลย โอ้โหไม่โดนเลยโอ้โหยิงโดนอีกตัวหนึ่งในนัดหนึ่งเรียบร้อยแตกหนึ่ง โอ้โหวางไอ้วอลทันนะครับเปลี่ยนตำแหน่งด่วนนะเปลี่ยนตำแหน่งด่วนนะครับผม ผมจะวิ่งซ้อๆไปตรงนู้นนะแล้วก็ไปจบตรงที่ มีคนยิงผมอีกแล้วน่าจะเป็นตัวที่ดักยิงผมเมื่อกี้แน่ๆเลยอ่ะ ผมว่าน่าจะใช่นะผมจะซ้อไปที่เขื่อนนะ โอเคผมเจอ โอ้โหเกือบตาย ผมจะวิ่งไปด้านหลังนะโอเคไปกัน เพราะว่าวงมันบีบผมถ้าผมวิ่งตรงอ่ะไอ้วอลพอแต่ผมจะโดนสองทางแล้วผมจะโดนลุมนะครับมันไม่โอเคนะ โอเค ได้กระสุนมาเพิ่มนะครับผม รู้สึกว่ากระสุนไม่ค่อยพอเลย โอเคไปกัน นะครับผม โอเค มันยังไม่เห็นนะผมจะวางไอ้วอลก่อนนะโอเค เอาผมโดนยิงได้ไงอะไรครับเนี่ย น่าจะเป็นเน็ตผมแหละแต่ปิงผมก็ไม่ได้สูงนะผมปิงผมอยู่ที่แค่30นะครับผมแต่ไม่เป็นไร มันวางไอ้วอลอุ๊ยอะไรเนี่ยมันวางไอ้วอลกันแล้วผม นี่กดท่ารอเลยกดท่าที่ผมไม่มีนะครับผมอันนี้ต้องเติมผมไม่มีตังค์เติมโอเคอันนี้ท่าอะไรเนี่ย นี่มีการวิดพื้นด้วยนะครับผม มันยิงกันแล้วผมจะทำการดันเข้าไปนะครับผมโอเคโอเค โอเคโอเค ก็จะมีข้างบนนะครับผมอุ้ยมี โอ้โหวางไว้วะ อะไรครับเนี่ย VS นะครับผม VS สองทางนะสองทางผมจะทำไงดี โอ้โหวางแล้วผมต้องเอาตัวล่างก่อนละ มา อุ้ยมันง้างระเบิดอยู่มันเอาเลย ล้มอีกหนึ่งนะครับผม เรียบร้อยนะครับผม โอเคเก็บของนะ อีกตัวมาแล้วนะครับผมยิงเลย โอ้โหล้มลาคิวเรียบร้อยนะครับผมลาคิวสำเร็จเรียบร้อยนะครับผมเหลืออีกตัวที่อยู่ข้างหน้าผมนะครับ เฮ้ยมีข้างบนอีกหนึ่งนะครับผมจะไปดักข้างบนเพราะว่ามันต้องวิ่งเข้าวงนะครับผมจะรอดักข้างบนเลยนะครับผม มา ต้องมานะครับผม ไหนอะอยู่ไหน ผมจะสุ่มปาระเบิดเอาวางนี่ก่อนก็ได้ ผมสุ่มปาระเบิดไปนะเรียบร้อย โดนไหม เอาไม่มีเอาในแผนที่มีตัวด้านล่างนะครับผมเอาอะไรครับเนี่ย ไม่ไหนอะ อุ้ยโดนผมโดนนะผมโดนมีข้างหน้านะครับผมจะทำการปาระเบิดไปนะ เอาไปหน้าบิกิน ไปด้านหนึ่งนะ เรียบร้อยนะครับผมตายไหมโอ้โหไม่ตายนะครับผมทำไมอึดจังเลยอ่ะ ผมจะดันไปเลยนะ ไว้วอ ลูกซอง โอ้โหไม่โดนเลย อุ้ยเจอแล้ว โอ้โหโคโน โอ้โหอะไรครับเนี่ยใช้ผลของประโยชน์ของถังระเบิดควันนะครับผมแล้วก็ทำการเปิดโคโน่นะครับผมทำให้ผมไม่สามารถที่จะยิงมันได้นะครับผม ตอนนี้ผมก็รอดูนะครับว่า คนที่เหลือด้านล่างด้านล่างเขื่อนกับบนนี้ใครจะชนะนะครับผมเรามาดูกัน เรียบร้อยนะครับผมเขาชนะนะครับอะไรครับเนี่ย โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย